สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้คลิปนี้ แอดมินอยู่ที่คอกที่ฟาร์มของตัวเองนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับ การสื่อสารทาง YouTube นะฮะ ก็ยังอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็ ยุ่งๆอยู่กับที่คอกที่ฟาร์มเนี่ยแหละฮะ เพราะว่า คนงานแอด เพิ่งลาออกไปนะครับ ก็เลยต้องได้ทำเองทุกอย่าง ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้แอดมีข่าวสาร ที่จะมาแจ้ง FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> เรื่องของ ราคาวัวนะครับแล้วก็ ความเคลื่อนไหวตลาดต่างประเทศนะฮะ เอาละครับผม ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับ ห่างหายไปนานเลยครับไม่ได้ทำ YouTube เกือบร่วมเดือนแล้วนะครับวันนี้พอมีเวลานิดหน่อยนะฮะก็เลย มาอัปเดตวัวในคอกในฟาร์ม ให้กับ FC นะครับแล้วก็แจ้งข่าวสารนะฮะผมแจ้งข่าวสาร ราคาวัวก่อนนะครับนะฮะ เอาราคาวัวซากก่อนเลยนะครับ นะฮะวัวซากนะฮะไซส์ประมาณ135 140เนี่ยตัวเมียนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ <coughs> หมื่นต้นๆนะฮะ ประมาณ 12,000 13,000 14,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัวซากตัวผู้นะฮะวัวโครงนั่นแหละครับ ไซส์300 โลบวกลบเนี่ย ซื้อขายกันอยู่ประมาณ 15,000 บาท 16,000 บาท 17,000 บาท แล้วแต่ <coughs> ความสวยด้วยนะครับ ส่วนวัวเนื้อนะฮะวัวเนื้อที่อ้วนแล้วนะครับ วัวเนื้อที่อ้วนแล้วเนี่ย ราคากลางนะฮะผมยึดราคากลางที่ เพชรบุรี นะครับตรงนั้นเป็น แหล่งวัวขุนขนาดใหญ่นะครับ ไซส์ไม่เกิน 450 โลเนี่ยนะฮะปัจจุบันนะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ 60 กลางๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ 62 63 64 65 67 นะครับ ส่วนถ้าไซส์500 บวกเนี่ยก็ ประมาณ70 บาท นะฮะบางที่ก็ได้70 ต้นๆนะครับ ส่วนราคา แถวภาคตะวันออกนะฮะชลบุรีระยอง ก็จะ มีราคามากกว่า แถบทางฝั่งเพชรบุรีนะครับก็ อยู่ประมาณ 75 ถึง 80 บาทนะครับ ไซส์500 บวกนะฮะอันนี้พูดถึงวัวเนื้อนะฮะขุนอ้วนแล้วนะครับ กินสารไม่กินสารอีกกรณีหนึ่งนะฮะกินสารไม่กินสารอีกกรณีหนึ่งนะครับ ส่วนวัวสวยงาม อันนี้แทบจะเรียกได้ว่า เงียบ นะครับ เงียบมากๆนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นว่าตายสนิทหรือบางท่านอาจจะบอกว่าตายสนิทเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ แล้วแต่ท่านจะ พิจารณาดูนะครับว่าผมถามหน่อยว่าปีนี้เนี่ยท่านขายวัวสวยงามไปกี่ตัวแล้วสำหรับฟาร์มเลี้ยงวัวสวยงามนะครับ คำว่าวัวสวยงามก็คือเลี้ยงขายตัวขายพันธุกรรม ขายความชอบ นะฮะ ไม่ได้อิงที่น้ำหนักตัวไม่ได้อิงที่เนื้อนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าราคาเนื้อหน่อยนะฮะ นั่นคือวัวสวยงาม ทีนี้มาดู ข่าวทางต่างประเทศบ้างนะครับ ช่วงนี้ ทางมาเลเซียก็ ติดปัญหาเรื่องปากเท้าเปื่อยนะครับ คอกกลางคอกหลัก ที่ เพชรบุรีเนี่ยคอกกักโรคเนี่ยครับก่อนที่จะส่งลงใต้แล้วก็ข้ามไปมาเลเซียเนี่ย ล่าสุดนะครับที่ผมเช็คข่าวนะฮะ ติดปากเท้าเปื่อย ยังไม่สามารถ ส่งออกได้นะครับ ส่วนทางภาคอีสานนะฮะที่จะไปกัมพูชาไปเวียดนามเนี่ย ตอนนี้พ่อค้าเวียดนามก็ยัง มีเข้าซื้ออยู่นะครับ มีเข้าซื้ออยู่แต่ว่า ซื้อในราคาที่ไม่แพงนะครับซื้อในราคาที่ไม่แพง ก็ยังมีการกดราคากันอยู่นะครับก็ยังมีการกดราคากันอยู่ ส่วน ราคาวัวตลาดนัดนะฮะทางภาคอีสานปัจจุบันนี้นะครับ วัวโครงวัวซากวัวสเปก บางพื้นที่ ไม่ค่อยมีตัว นะฮะบางพื้นที่ไม่ค่อยมีตัว ไม่ใช่ขายดีจนเทน้ำเทท่านะครับแต่ว่า เกษตรกรไม่ค่อยเอาวัวออกมาขาย นะฮะเกษตรกรไม่ค่อยนำวัวออกมาขายเนื่องจากว่าฝนตกด้วยน้ำท่วมด้วยเอาออกมาแล้วก็ไม่ได้ขาย นะฮะเอาออกมาแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับ ท่านที่เอาวัวมา ก็เลยได้ขายในราคาที่สูงขึ้น นะฮะก็เลยได้ขายในราคาที่สูงขึ้นก็คือตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 500 1,000 1,500 2,000 ต่อตัวนะครับ ที่ได้ขายนะฮะ นะครับผม ส่วนความเคลื่อนไหวทางตลาดใหญ่ก็คือประเทศจีน นะฮะประเทศจีนก็ล่าสุดนี้ก็ข่าววงในนะฮะ มีการพูดคุยถึงการส่งวัวเนื้อ นะครับไม่ว่าจะเป็น วัวก่อนขุนหรือที่บ้านเราเรียกว่าวัวกลางน้ำเนี่ยนะฮะ แล้วก็วัวที่ขุนแล้วไม่ว่าจะเป็น เกรดธรรมดาหรือเกรดพรีเมียมตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังพูดคุยกัน นะครับ ยังไม่มีอะไรชัดเจนเดี๋ยวมีอะไรชัดเจนแอดจะรีบแจ้งทันทีนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลราคาวัวเบื้องต้นนะฮะความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลายท่านหลายเพจบอกว่า วัวปรับขึ้นแล้วนะฮะเรียกร้องให้พี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งเอาวัวมาขายเพราะว่าวัวกำลังปรับขึ้น จริงๆแล้ว วัว ยังราคาถูกอยู่นะครับปลายทางนะฮะ ปลายทางยังราคาถูกอยู่แต่เขาเอาออกมาแล้วเขาไม่ได้ขาย เขาเอาออกมาแล้วฝนมันตกน้ำมันท่วม ก็เลยไม่ค่อยมีเกษตรกรเอาออกมา คนที่อยู่ใกล้คนที่สะดวกเอาออกมาเนี่ย ก็คือเอาออกมาแล้วตัวเลือกมันน้อยทำให้ราคาวัวมันขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หลายท่านบอกว่าราคาตัว ถูกทำไมราคาเนื้อแพง กิโลละ300 280 320อันเนี้ยมันเป็นกลไกของพ่อค้านะครับเป็นกลไกของพ่อค้านะถ้าเขาทำแล้วไม่มีกำไร หรือทำแล้วเสมอตัวทำแล้วไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าคนงานค่าเชือดค่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะครับอันนี้คือข้อมูล ดิบๆนะฮะข้อมูลสดๆจากพูดจาภาษาวัวนะครับ เอาละครับลำดับต่อไปนะฮะ วันนี้แอดมินพาชม วัวในคอกในฟาร์มของแอดมินนะครับปัจจุบันนะฮะแอดมีวัวทั้งหมด17ตัวนะครับ ส่วนมากแล้วเป็นสายพันธุ์ Beefmaster นะฮะ ปีนี้มีวัวท้อง ที่ยังท้องอยู่เนี่ย7ตัวแล้วก็ที่คลอดมาในปีนี้เนี่ย3ตัวนะฮะมีพันธุ์แท้ด้วยเดี๋ยวพาดูนะครับเอาละครับตัวที่1ก็คือตัวนี้ฮะ นะครับ มิส ตะไคร้นะฮะ 4/4 นะครับเป็น C1 นะครับตัวนี้นะฮะอย่าเข้าใจว่าเป็นพันธุ์แท้หรือว่าเป็นเลือดร้อยนะครับ เนี่ยฮะ เป็น C1 นะครับตัวนี้ท้องนะฮะ <coughs> ท้องประมาณ3เดือนตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนะครับ ท้องกับไบเดนฮะเป็นสาวท้องแรกนะครับ วัวตัวนี้ท้องช้าเพราะว่ามัวแต่ทำประกวดอยู่นะครับ มัวแต่ทำประกวดอยู่ก็เลยท้องช้าหน่อยนะแต่ก็ท้องเรียบร้อยนะครับ นี่คือมิสตะไคร้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะมาดูมาชมตัวจริงยินดีฮะวันนี้ยังไม่ได้บอกราคานะครับแค่แนะนำวัวในคอกในฟาร์มของตัวเองนะครับนะฮะวันนี้ยังไม่ได้เปิดราคาหรือถ้าท่านอยากจะรู้ราคาก็จำชื่อเอาไว้แล้วก็โทรมาสอบถามนะฮะตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ เอาละครับตัวถัดไปผมให้ดูวัวสาวที่ผสมแล้ว1ตัวนะครับนี่คือ มิสลิลลี่นะฮะ มิสลิลลี่นี่ก็ C1 เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลูกของจิมมี่โป้งเดียวติดนะครับ สถานะปัจจุบันผสมแล้วนะฮะรอผ่านรอบนะครับ นะฮะรอผ่านรอบ นะครับ จริงๆน้องเคยผสมมาแล้วแต่ไม่ติดนะฮะ ก็เลยมีการ ตรวจภายในอะไรแล้วก็ ทำการเหนี่ยวนำแล้วก็ตอนนี้ผสมไปแล้วนะฮะผสมกับเจ้ากาโตะนะครับ นี่นะฮะมิสลิลลี่นะครับ C1 ฮะตัวนี้ น้ำหนักอยู่ประมาณ600โลนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ600โลนะฮะนี่ครับถ้าใครจำได้นะฮะ ถามว่าเปิดราคาหรือเปล่าก็ขายทุกตัวครับผมนะฮะขายทุกตัววันนี้แนะนำให้ได้รู้จักอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่านานแล้วนะฮะไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ มาดู เพศผู้ที่เพิ่งคลอดออกมาปีนี้เนี่ยฮะ ตัวนี้เกิดจากแม่บาเล่นะครับ เป็นเพศผู้นะครับพ่อเป็น Beefmaster พันธุ์แท้นะครับนี่ฮะตัวนี้ครับ เพศผู้ฮะอายุประมาณ3เดือนกว่าๆนะครับ ถัดมา พันธุ์แท้เลือดร้อย Beefmaster แล้วก็ คลอดลูกแล้วเป็นตัวผู้นะฮะแม่ของเขาคือมิสลูซี่นะครับ นั่นนะครับ number 03แล้วก็ลูกของเขานี่ฮะ เป็นลูกชายของ JR Bear นะครับเป็นลูกชายของ JR Bear อายุ 1 เดือนเต็มพอดีนะครับ1 เดือนกับอีก 2 วันนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้แอดหมายมั่นปั้นมือ อยากจะไปลองเดินสนามดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าได้ราคาดึงดูดใจ ก็อาจจะไม่ถึงสนามครับอาจจะให้ ท่านที่เอาไปต่อเนี่ยได้ไปทำเอาเองนะครับนี่ฮะอายุ 1 เดือนครับผมลูกชาย JR Bear นะครับเกิดจากแม่ พันธุ์แท้นะครับแม่ก็เป็นลูกของ ตระกูลบับบ้านะครับแล้วก็ แม่เนี่ยแม่ของแม่เนี่ย เป็นลิซซี่นะครับ มาดูเหลี่ยมตัวทรงตัวของตัวนี้สักนิดหนึ่งนะฮะทำไมแอดถึงบอกว่าอยากจะไปลองเดินสนามดูสักครั้งพี่น้องดูนะฮะอายุ 1 เดือนครับผม ดูครับ ทุกอย่างเนี่ยครบเครื่องจริงๆตัวนี้ ดูฮะกระดูกแข้งขา กล้ามเนื้อเส้นหลัง นะครับใบหน้าอัตลักษณ์ ก็เขาเป็นพันธุ์แท้ครับนะฮะ ลักษณะ รูปร่างโครงสร้าง คือมีไว้คุมฝูงก็ไม่อายใครครับนะฮะ Beefmaster เนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ Beefmaster ยิ่งเป็นพันธุ์แท้ด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาละครับ ดูตัวนี้ฮะ ดูครับ แม่ของเขาก็คือตัวนู้นนะฮะนู่นฮะ กำลังเล็มหญ้าอยู่นะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับถ้าคลิปตัดจบก็แสดงว่าฝนตกนะฮะ ผมให้ FC ดูให้จุใจเลยนี่ฮะ พันธุ์แท้เลือดร้อยครับอายุ 1 เดือนเพศผู้นะฮะ อายุ 1 เดือนเพศผู้ Beefmaster ดูครับ ไม่กลัวด้วยนะดูนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ใน Facebook เนี่ยแอดก็ได้อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า Facebook มันทำง่ายนะครับถ่ายเสร็จโพสต์ได้เลยแต่ว่าทาง YouTube เนี่ยมันก็ต้องติดไมค์ต้องไปตัดต่ออะไรหลายอย่างนะครับก็เลยทำให้ไม่ค่อยสะดวกมากนักช่วงนี้นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าขออนุญาตโชว์นะครับโชว์แล้วก็อัปเดตวัวของตัวเองให้ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับนี่ฮะ สนใจอยากจะจองก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมตัวนี้นะฮะหย่านมจับได้เลยครับนี่ฮะ ดูครับผม รูปร่างโครงสร้างถือว่าสวยเด็ดทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวมาดู เพศผู้ ลูก C1 นะฮะอายุ3เดือน นี่ครับแม่เขาเป็น C1 นะฮะแต่เสียดายเขา เป็นเพศผู้ ตัวนี้ก็อนาคตดีเหมือนกันนะฮะเม็ดสีเนี่ยถือว่าสวยเด็ดเลยนะครับ ความสูงไม่เยอะฮะ Beefmaster นะครับแต่มันจะไปออกที่ กล้ามเนื้อที่ความยาวของลำตัวนะครับ นี่ฮะนี่คือ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์เลือดก็ C2 นะครับ C2 ก็อยู่ประมาณ 83% นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นลูกของ บับบ้าพาวเวอร์824นะครับ ดูฮะ บับบ้าพาวเวอร์824ก็เป็นของ อานนท์ฟาร์มนำตัวเข้ามานะครับตัวจริงเนี่ยรีดน้ำเชื้ออยู่ที่ SG นะครับ นี่ครับผม เพศผู้3ตัวที่เกิดในปีนี้เนี่ย ก็พูดง่ายๆแล้วครับใครอยากได้ก็ มาดูมาชมตัวจริงเอานะครับอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงก็ยินดีครับนะฮะยินดีนั่นนะครับที่เดินมานี่ฮะ แล้วก็ใกล้ๆกันเลยคือน้องดำ นะครับ มิสเลนนี่นะฮะปัจจุบันท้องแล้วนะครับ ท้องประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะฮะท้องกับ บับบ้าพาวเวอร์824เหมือนกันนะครับ นี่ ดูนะครับผม นะฮะ น้องดำนะครับ ชอบกล้องมากนะฮะน้องดำนี่นะครับ ไปดำไปนี่ ดูครับผม นี่ฮะ ดูนะครับดูไกลๆครับผมนี่ ดูนะครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย ท้องนะครับผมท้องประมาณ 3-4 เดือนนะครับ สถานะคือ C1 นะฮะเป็น C1 นะครับแม่เขาเป็นแบงกัส พ่อก็คือไบเดนนะครับพ่อคือไบเดนฮะ ยังอยู่กับวัวท้องนะครับ ยังอยู่กับวัวท้องนี่ก็ Beefmaster C1 นะครับท้องนะฮะ น้องลิซ่านะครับ เป็น C1 นะครับท้อง ตัวนี้ท้องกับชูก้าหลุยนะครับท้องกับชูก้าหลุย นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่ายืนยันว่าท้องแน่นอนนะทุกตัวมีการตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ทุกตัวตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับ มิดลิซ่านะฮะมิดลิซ่า แล้วก็ตัวถัดมาก็ท้องเหมือนกันครับนี่ น้องมีมี่นะครับ น้องมีมี่ C1 นะครับลูกของบูชเชอร์นะฮะแม่เป็น บาเล่นะครับแม่เป็นบาเล่ นี่ฮะ ท้องประมาณ4เดือนนะครับตัวนี้ ท้องตั้งแต่อายุ16เดือนนะปัจจุบันเขาอายุ20เดือนนะครับ ปัจจุบันอายุ20เดือนตอนนี้ท้องประมาณ4เดือน นะฮะ นมเนมอะไรเริ่มมี ร่องรอยการ ต้องตั้งเต้าแล้วนะครับท้องชัวร์ครับทุกตัวที่ ผสมผ่าน 2-3 รอบแล้วเนี่ยแอดจะตรวจท้องโดยการอัลตราซาวด์ทันทีเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าท้องชัวร์ๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูวัวท้องอีก1ตัวครับผมนะฮะ วัวท้องอีก1ตัวก็คือ แม่ใหญ่ ชาโลเล่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะช่วงนี้ไม่ได้อาบน้ำวัวเลยนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวอยู่คนเดียว <laughs> เลี้ยงคนเดียวเลยช่วงนี้นะฮะใครอยากมาเป็น คนงานเลี้ยงวัวให้แอดมินแล้วก็ยินดีนะครับนะยินดีเลยนะตอนนี้กำลังต้องการคนงานเลยนะครับ ตัวนี้ท้องชูก้าหลุยนะครับ ท้องประมาณ5เดือน 4-5 เดือนนะครับตัวนี้ นะเป็น ชาโลเล่ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะฮะมี 800-900 โลเลยนะครับ ท้องอยู่ประมาณ5เดือน 4-5 เดือนนะฮะ แบ่งทุกตัวนะครับแบ่งทุกตัวถ้าใคร สนใจนะฮะมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชม ยินดีครับผมนัดหมายล่วงหน้านิดนึงนะฮะยินดีครับ ถ้าใครอยากจะแบ่งนะฮะ ราคายังไม่บอกนะครับเดี๋ยวเอาวันไหนที่ แอดสะดวกเนี่ย จะทำแบบเปิดราคาให้ดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวมันต้องมีข้อมูลวันเดือนปีเกิดอายุส่วนสูง แล้วก็ผสมวันที่กำหนดคลอดวันที่อันนี้วันนี้ไม่ได้เตรียมมาจริงๆนะฮะการเปิดราคามันก็ต้องมีรายละเอียดนะครับ ไม่ได้เตรียมเลยนะฮะฝนก็ทำท่าจะตกแล้วเหมือนกัน นี่คือชาโลเล่ท้องนะครับชาโลเล่ท้อง เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีวัวสาวน้อยๆ1ตัวนะครับ ขายเลยตัวนั้นนะฮะ ขายเลย จะไปดูบีฟ C1 ที่ ผสมแล้วนะครับรอผ่านรอบนะนี่ฮะ นี่ครับ C1 ผสมแล้วรอผ่านรอบนะฮะนี่คือ <coughs> น้องมิลินนะครับ น้องมิลินเป็นลูกของสแตลลี่แดนนะครับ เป็นลูกของสแตลลี่แดน นี่ฮะ กับสัตว์ ครั้งแรกนะครับตรวจความสมบูรณ์ของฟอลลิเคิลตรวจภายใน ผสมเลย นะครับเพราะว่าอายุได้โครงสร้างได้รูปร่างได้นะครับนี่ฮะน้องมิลินนะครับ Beefmaster C1 มีใบพันประวัติเรียบร้อยนะฮะสนใจก็มาครับผมนะฮะ สนใจมาได้เลยครับ นะทุกตัว มีราคาหน้าคอกให้ชมนะครับ นะฮะมีราคาหน้าคอกให้ชม แล้วเดี๋ยวไปดูบาร์มัน <coughs> ที่ กำลังตั้งท้องอีก2ตัวเป็นพันธุ์แท้นะครับ บาร์มันเลือดร้อยตั้งท้อง อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับผม เอา เลือดร้อยสีแดงก่อนนะฮะ นี่ครับ พันธุ์แท้เลือดร้อย เป็นแบรนด์ของ SKC นะครับ number 035 นะครับ น้องข้าวตังนะฮะน้องข้าวตัง ปัจจุบันท้องกับ Investment นะฮะ Investment นะครับท้องประมาณ 3-4 เดือนนะฮะน่าจะประมาณ 4 เดือนแล้วตัวนี้ นะครับท้องง่ายมากตัวนี้นะครับผสมประมาณครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยติดเลย นะครับ แล้วก็วัวเทาพันธุ์แท้อีก1ตัวตัวนี้ก็ท้องนะครับ ท้องกับพ่อเทา ขออภัยผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะฮะท้องกับพ่อเทาเป็นสาย JD Hedgin นะครับเป็นสาย JD Hedgin ตัวนี้เป็นลูกของ โบโกต้าแมนโซนะครับลูกของโบโกต้าแมนโซ ส่วนตัวแดงเนี่ยเป็นลูกของ Red River นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับเนี่ย เป็นลูกของ Red River ท้องกับ Investment นะครับ นี่ฮะ มีราคาเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับมีราคาเหมือนกันทุกตัว มาดูมาชมได้นะครับส่วน F2 ลูก KF31 ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สถานะคือผสมแล้วนะครับ ผสมกับ พ่อพันธุ์จำชื่อไม่ได้นะครับต้องไปดูประวัตินะฮะ รอผ่านรอบครับผม นี่คือ F2 ครับ นี่ฮะนี่คือ F2 นะครับดูนะฮะโครงสร้าง รูปร่างของวัวสาวบาร์มันของผมเนี่ย145 150ทุกตัวเลยส่วนสูงนะฮะ145บวก เกินแน่นอนนะครับเกินแน่นอนนะฮะ145บวกยังไงก็เกิน ตกใจครับเมื่อกี้ <laughs> ตกใจหรือว่าวัวจะวิ่งนะครับ นี่ฮะ มาดูมาชมได้นะครับวันนี้อัปเดตสดๆเลย มาถึงตรงนี้ขออนุญาตโชว์ น้องแอนนาหน่อยนะครับแอนนา มีลูกแล้ว1ตัวนะครับเป็นเพศผู้แอนนาเนี่ย C1 นะฮะ แอนนา C1 ได้ลูก ตัวผู้นะครับ ลูกสีแดงตัวผู้นะฮะที่ เกิดจาก บ๊อบบ้าพาวเวอร์824นะครับลูกชายของเขานะครับผมได้ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อ ต้นรายการนะครับเนี่ยฮะปัจจุบัน กลับสัตว์แล้วนะฮะลูกอายุ3เดือนแต่ว่ายังไม่ผสมครับ คิดว่า เช็ครอบอีกรอบนี้ถ้ากลับสัตว์ตรงเดี๋ยวให้หมอเช็คภายในนะครับถ้าเกิดว่า โอเคไม่มีปัญหาเนี่ยผมจะผสมเลยนะครับวางแผนไว้แบบนั้นนะฮะ นี่คือ Beefmaster C1 นะครับ Beefmaster C1 ลูกของเขาอยู่ตรงนู้นครับสีแดงๆอยู่ตรงนู้นเลยนะถ่ายให้ดูแล้วนะครับไม่อยากถ่ายซ้ำครับผมนี่ฮะ มิสแอนนาเอาละครับทีนี้มาดู ตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ นะฮะ <coughs> เพิ่งได้มาใหม่ น่าจะยังไม่ถึงสัปดาห์ดีหรือประมาณสัปดาห์เนี่ยครับนี่ฮะ เป็น C1 เหมือนกันนะครับตัวนี้อายุ8เดือน นะครับ ยัง ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะ อายุ8เดือน เป็นลูกของพ่อพันธุ์ แบรนด์ TS นะครับของเสี่ยกบนะฮะ นะครับ TS Farm ฟาร์มใหญ่ของกำแพงเพชรนะครับ ยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่แม่เป็นชาโลเล่แดงนะครับ แม่เป็นชาโลเล่แดง สาเหตุที่ผมเลือกตัวนี้คือผมชอบเม็ดสีแล้วก็ ความยาวของลำตัวนะครับ ความยาวของลำตัวถือว่าใช้ได้แล้วก็เม็ดสีเนี่ย แดงเข้มนะครับส่วนสูงประมาณ1.20 เมตร ตัวนี้บอกราคาเลยครับนะฮะตัวนี้บอกราคาเลย 35,000 บาทครับ นะฮะ 35,000 บาทเพราะว่า ประวัติผมจำได้นะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เกิดเมื่อวันที่25 เดือน 1 ปี 67 นะฮะเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริง นะครับแม่เป็นชาโลเล่แดงไซส์ประมาณ600 โล นะครับ จุดเด่นอย่างที่ผมบอกฮะความยาวของลำตัวแล้วก็เม็ดสีแดงเข้ม นะครับกระดูก วัวเพศเมียอายุ8เดือนถือว่าไม่เล็กนะฮะนะครับในเรื่องของกระดูกเนี่ยถือว่าไม่เล็กเลย นะตัวนี้ 35,000 บาทครับผมนะฮะ 35,000 บาทอยู่ใกล้ๆไม่เกิน100 โลส่งฟรีครับ นะถ้าเกิน100 โล คิดเพิ่ม กิโลเมตรละ20 บาทนะครับ นะใครสนใจตัวนี้ <coughs> มาดูมาชมตัวจริงได้เลยครับอายุประมาณ8เดือนนะ 35,000 บาทครับ ดูฮะ C1 นะครับ เดินไปนู่นแล้วฮะยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เพิ่งมานะครับ นี่แหละครับนี่คือ ล่าสุดของล่าสุดนะฮะ วัวของแอดนะครับปีนี้ <coughs> ท้องอยู่7ตัวนะครับแล้วก็คลอดออกมาได้3ตัวนะเรื่องข่าวสารราคาวัวก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้คนงาน มาเลี้ยงวัวให้นิ่งๆทำงานได้ปล่อยมือได้วางมือได้เนี่ยแอดก็จะ วิ่งหาทำคอนเทนต์หาทำ YouTube ฝากพี่น้อง FC เหมือนเดิมนะครับยังไม่เลิกนะฮะยังไม่ไปไหนครับผมยังอยู่นะครับ เอาละครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พูดจาภาษาวัวนะครับนานๆเจอกันทีแบบนี้ก็ใส่เต็มเลยนะครับนะฮะ ใส่เต็มเลย วันนี้ให้ชมทุกตัวนะครับที่นี่นะฮะ ถามว่า แอดเลี้ยงแบบไหนอยู่ก็ ช่วงนี้ก็ทั้งซื้อกินแล้วก็ทั้งหญ้าธรรมชาตินะครับนะฮะซื้อให้กินด้วยหญ้าธรรมชาติด้วยบางที ทำคนเดียวมันไม่ทันก็ต้องได้ซื้อนะครับ ซื้อทั้งหญ้าซื้อทั้ง ฟางแล้วก็อาหารข้นเสริมด้วยนะครับถ้ามีเวลา ก็จะไปตัดหญ้านะครับ หญ้าที่ปลูกก็ พอมีให้ตัดนะฮะแล้วก็หญ้าธรรมชาติตอนนี้ก็เยอะเลยนะครับแล้วก็ แปลงหลังคอกเนี่ยก็เอาไว้ให้เขาเดินเล่นแบบนี้ฮะผ่อนคลายคลายเครียดนะครับ เอาละครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทุกตัววันนี้ มีราคานะครับถ้ามาดูตัวจริงที่หน้าคอกหน้าฟาร์มแล้วเนี่ย คุยได้ทุกตัวนะครับมีราคาให้ชมทุกตัวเลยนะฮะ นู่นนะครับผมเอาละครับผม ลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ